รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
โอ้ยพ่อ นี่ไปโหดกับคนไข้ผมได้ยังไงเนี่ย
ไม่โหดไม่ได้หรอกสังคมนี้สมัยนี้มันเถื่อนอยู่กันยาก มันต้องเจอลูกโหดพ่อบ้างนี่พ่อไม่อยากจะคุยนะ
ก็ไม่ต้องคุยสิ
แล้วจะมีเรื่องพูดไหมล่ะลูก
อ๋อหยอกหยอกมีเรื่องอะไรพ่อ
สมัยก่อนในประวัติพ่อนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะพ่อไม่อยากคุยสมัยมัธยมนี่นะ
ยังไง
พ่อนี่บู๊เขาไปทั่วต่อยไปทั่ว
เหรอ
พ่อชนะห้องนี้เสร็จพ่อก็ไปชนะอีกห้องหนึ่ง
โอ้โหนี่พ่อนี่เก่งยังหมาเลยยังหมาเลย
ใช่ อะไร
ฮะ
เก่ง
หมามันเก่งไง
เก่งเหมือนนักมวยเลย
อ๋อนักมวยเหรอ
หมามันเก่งไงวะ
หมามันวิ่งเก่งไง
ฮะ
สู้ฟัดก็เก่งไงกัดอะไรเงี้ย
เหรอ มึงด่ากูใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
พ่อไม่อยากจะคุยโม้โอ้อวดนะ
มีอะไรอีกมีเรื่องอะไรอีก
สมัยก่อนนะท้าตีท้าต่อยกันน่ะบอกตรงๆเลยนะยกพวกตีกันเลยนะ30 60
โอ้โหพ่อ30
พ่ออยู่60
ไม่น่ามาคุยอ่ะ
เอ้ยแต่พ่อก็เอาชนะไปแล้ว
โอ้โห
ท้าต่อยกันสะพานพระราม7เนี่ยประจำพ่อนี่จับกดน้ำเลยนะ กดน้ำเลยพ่อโหดจับกดน้ำขนาดเสร็จพ่อยังกดทิ้งเลยอ่ะ
ไอ้อันนี้ชักโครกป่ะ
ก็ชักโครกเลยเอา มึงจะให้คาคอหานไว้เหรอ
เหรอแล้วมันเก่งตรงไหนเนี่ย
เอาเก่งดิกดทิ้งเลยแบบไม่ใยดีอ่ะ
โอ้โห
โอ้ไอ้พวกนี้นี่พ่อไม่อยากคุยนะ
ไม่อยากคุยแล้ว
เพื่อนพ่อนี่นะ
ยังไง
หนีไปฮ่องกงยังไม่กลับเลย
ทำไมอ่ะ
คดีฆ่า
อ๋อค่าแท็กซี่ไม่จ่ายเหรอ
ใช่
เอ้า
มึงมาเพื่อมาดักมุกกูเนี่ยนะ
ก็ผมเป็นลูกพ่อผมก็ต้องรู้ทางพ่อที่เอา
มึงไม่ปล่อยให้กูเล่นอะไรบ้างเลยเหรอ ไอ้นี่ดิแหม
ให้ลูกได้เกิดบ้าง
ก็เกิดอยู่แล้วเกิดอยู่แล้วให้พ่อได้พังงาดบ้างสิลูก
แล้ว
โอ้หาแต่เรื่องแต่ราวมึงมาอีกทีมึงเจอกูแน่
เอา เดี๋ยว เนี่ยพูดถึงมาไม่มาเนี่ยตอนนี้มันไปเนี่ยทำไมรู้ไหม
ปล่อยไปเนี่ย
ปล่อยทำไมล่ะมันไม่จ่ายค่าหมอเนี่ย
ฮะ ค่าตรวจรักษาเมื่อกี้ยังไม่ได้จ่าย
นั่นเนี่ยมัวจะคุยแต่กดจับกดนี่น่ะ
แล้วมึงก็ชวนคุยอยู่เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
โอ
มึ
้
งตายกูแน่มึงเจอกู
เฮ้ย
คุณหมอ
ครับ ครับผม
วันนี้
รอตั้งนานอ่ะ
เง็กเอานมชมพูยั่วๆมาฝากพี่หมอด้วยค่ะ
นมชมพูเหรอครับ
ค่ะ
ไหนชมพูจริงเปล่า
อยู่นี่ค่ะพี่หมอ
อ๋อนี่เหรอ
นี่ค่ะ
คุณหมอไม่ได้ค่ะคุณหมอตรวจเจ๊หน่อยสิคะเจ๊รอตั้งนาน
อ๋อ เดี๋ยวนะครับสรุปคุณชื่อเจ๊หน่อยหรือชื่อเจ๊หนึ่งครับเนี่ย
แหมคุณหมอก็ทำเป็นตลก
ฮะ
พี่หมอค่ะ พี่หมอต้องลองดูดนมชมพูหนูก่อนนะคะรับรองว่าชื่นใจ
ไม่ได้ค่ะคุณหมอต้องตรวจเจ๊ก่อนค่ะ
อ๋อ
ดูดก่อนค่ะ
โอ๊ย
ตรวจก่อนค่ะ
ดูดก่อนค่ะ
ตรวจก่อน
โอ๊ย เสื้อหมอจะขาดอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยใจเย็นๆนะครับทั้งสองท่านนะครับนี่เกรงใจคนไข้ผมบ้างนะครับผม
โอ้ยคุณหมอแต่นมไงก็อร่อยอร่อยชมพูชมพูลองนิดนึงนะดูด
โอ้ นะ
ไม่จริง
นิดนึงดูด
จริง
เฮ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เหนื่อย
คนไข้ก็รอกันเยอะแยะแต่พ่อของเราเนี่ยไปไล่ฟัดกับหมาข้างนอกนู่น
ไปไล่ฟัดที่ไหนล่ะลูก
ฮะ
พ่อวิ่งตามไปทวงเงินไอ้คนที่มาตรวจแล้วไม่จ่ายตังค์เองเมื่อกี้
เหรอ แล้วเป็นยังไงบ้างพ่อ
นี่วิ่งไปไกลมากเลยนะแต่พ่อก็จับตัวมันได้
เหรอ
วิ่งหนีไปถึงเชียงใหม่เลยเมื่อกี้
โอ้
ฮะ
คุณท่าน
โอ้โหคนหรือเครื่องบินเนี่ย
เอ้ยพ่อไปเร็ว
ผมไม่เชื่อพ่อหรอกคนบ้าอะไรวิ่งจากนี่ไปเชียงใหม่
นึกแล้วว่าถ้าพ่อพูดอย่างนี้เองต้องไม่เชื่อแน่พ่อเลยซื้อของฝากมาเป็นหลักฐาน
เอา หลักฐานอะไร
ว่าเป็นของเชียงใหม่หรือเปล่า
ยังไง
ไหนคะ
นี่เห็นไหม หมู
แคบหมู
แคบ
แคบหมู
แคปก็พอค่ะคุณท่าน
โอ้โห อ๋อแป๊บพูดไม่ชัดมาฟันเหยิน
เอาแบบมันออกหมดนี่แบบว่ากรอบๆเลย
โอ้โห
อ๋อ
และนี่ <laughs> น้ำอ่อง
น้ำพริกอ่องโอ้โห
โอ้โหมีอะไรอีก
นี่ เอามากินกับแครายแค
แครอท
รอทลูกกินกับแครอท ซื้อมาฝากเองจะได้ไม่ได้เชื่อเป็นไงพ่อเก่งไหมลูกภูมิใจในตัวพ่อ
ไปถึงเชียงใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย
โอ้โหถ้าจะภูมิใจกว่านี้ถ้าเกิดว่าพ่อรู้ว่าคนไข้คิวต่อไปคือใครนะเนี่ยนั่งรอกันเป็นพืชเลยเนี่ย
ไหม
ไอ้หมอ
โอ้
ไอ้หมอ
ฮะ อะไรวะเนี่ย
ไอ้หมอ
ตัวอะไรวะ
แกต้องช่วยฉันด้วย
เดี๋ยว เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกแต่กูแสบ
เดี๋ยวใจเย็นคุณนี่คุณเป็นใครผมไม่รู้จักคุณนะ
นั่นดิออกมานี่เลยออกมานี่เลย มึงเป็นใครเนี่ยเข้ามาพูดผ้าเข้ามาไงไอ้เหยิน
โอ้โหด่าผมไม่เหยินพ่อเหยินกับผมอีก
มึงเป็นใครเนี่ย
พ่อผมเองไง
เอาแล้วมันเรียกกูพ่อเนี่ยมันใครเนี่ย
พ่อจ๋ามีชัย
มีชัยไหน
มีชัยไง
มีชัย
มีชัยไอ้หมอแกต้องรักษาฉันด้วยแกต้องรักษาฉัน
เฮ้ย
เนี่ย
แกจะบ้าเหรอ ฉันน่ะมานั่งรอคิวตั้งนาน แกไปต่อคิวเดี๋ยวนี้นะ
จะไปแซงคิวเขาไง
นี่คุณลงชื่อกับพ่อผมแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวไปต่อคิว
ไอ้หมอแกจำฉันไม่ได้หรือไงวะ
อะไรอ่ะ
ฉันมีชัยเองไงไอ้มีชัยอ่ะ
เดี๋ยว อันถ้าบอกว่ามีชัยเพื่อนพี่หมอใช่คนที่ไปทำศัลยกรรมหรือเปล่าคะ
เฮ้ย น้องแง่ของพี่น่ารักมากจำพี่ได้พี่ขอดูดหูทีมาไหม
ดูดหูดูดหูอะไร ดูดหัวอะไร
พี่ชัย
อย่าละลาบละล้วงเฮ้ยให้มารู้บ้างของใครของใครอย่า
โอ๊ยนี่ขนาดศัลยกรรมแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่
ทำไมมันขี้เละขี้เหร่หน้าตลกด้วยอ่ะ
ใช่
เจ๊
เจ๊ว่า
เขาเรียกอุบาท
ใช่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 หน้าตาก็อุบาทฟันก็เหยินจมูกก็บานแถมหัวงูอีก
ฟันก็เหยิน จมูกก็บานหัวงูอีก มันเหรอลูก
มึงอะ
ฮะ พ่อ
หยอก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 
นี่
อะไร
แกทำให้ฉันด้วยแกทำหน้าให้ฉันหน่อยนะฉันไม่อยากได้หน้าแบบนี้
เดี๋ยว
ฉันอยากทำหน้าเหมือนชาคิดอ่ะ
โอ้ยชาคิดเก่าไปแล้ว
งั้นหน้าชาเขียวอ่ะ
ไปสั่งหน้าร้านไป
ชาชักก็ได้โอ้ทำหน้าอย่างนี้เนี่ยเหมือนดาราคนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตีวิวิทย์อ่ะ
ออกไปข้างนอกเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นนะนี่ฉันไม่ใช่หมอศัลยกรรมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยให้ผ่าลินสีดวงทำได้
โอ้โหหมอ ลินสีดวงฉันน่ะไม่ต้องให้แกผ่าหรอก
เอาทำไงอ่ะ
เอาฟันพ่อฉันขูดก็ได้
เรื่องแล้วคือไม่จะบ้าเหรอลองอะไรเดี๋ยวมันก็โกงตูดมาให้จริงๆหรอก นี่ฟันนะเว้ยไม่ใช่มีโกนเรื่องอะไรนี่
ทำให้หน่อยนะ
ไม่ได้บ้านี่แกพูดตลกแล้วถ้าเกิดว่าฉันทำได้จริงนะฉันไม่ปล่อยให้พ่อฉันหน้าทุเรศไปได้หรอก
โอ้โหวันนี้อำพ่อทั้งวันเลยลูกเนี่ย ฮะ
ทำไม่ได้
ไป
แกกลัวหรือไงวะ
นะ
แกกลัวฉันหลอกกับแกหรือไงวะ
โอ้ยนี่ไปใหญ่แล้วนี่อย่าเสียเวลาเลยนะเชิญคนไข้คนต่อไปเลยนะครับ
เชิญคนไข้คิวต่อไปเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยว คุณจะไปไหน ไม่ต้องนั่งรออยู่เฉยๆตรงนี้แหละ
โอ้โห
โอเคนะ
เอาเงินยัด
เจนหนึ่งเอาอีกแล้ว
เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าฟันเหยินจมูกใหญ่หัวงูแบบ เธอคิดยังไงอะจ๊ะ เง็กจ๋า
ก็คิดเหมือนเขานั่นแหละค่ะ
นี่หนูเง็กจ๋าถึงหน้าพี่ไม่หล่อเอ้ยไอ้หน้าลุงไม่หล่อแต่หัวใจลุงอะหล่อนะจ๊ะ
นี่คุณท่านจะบอกว่าใจถึงพึ่งได้ว่างั้น
จะถึงเพิ่งตื่น
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
มันใช้เวลามาจีบกันไหมเนี่ยพ่อเป็นห่วงผมก่อนทำหน้าให้ผมใหม่ก่อนนะพ่อนะบอกไอ้หมอมันหน่อย
โอ้ย เตาซีซ้ำแซะอยู่เนี่ย
ผมรับไม่ได้นะพ่อ
นี่ถ้ามึงรับหน้ามึงไม่ได้นะมึงก็ไปตายซะ
พ่อ ทำไมพ่อพูดกับผมแบบนี้ พ่อจ๋า ชีวิตหนูไม่มีคุณค่าสำหรับพ่อแล้วใช่ไหม ได้ มันสุดทางผมแล้วผมไปอยู่กันได้
เรื่องของมึง
ไปกับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหน
พาน้องงิก
นี่มึงไปคนเดียวน้องเง็กไม่เกี่ยว ไปเลย
โอ้ น้องจ๋าเอามือประคบหน้าผากพี่ไว้เอามือประคบหน้าผากพี่ไว้มือเขียวหมดแล้ว
อ้าว
อ้าว
ไปแฟนเขา
ไม่ดูไม่เช็ค
เป็นพี่เนี่ย ไปเลย
นิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะแกเนี่ย
สมัยนี้มันไว้ใจกันยากจริงๆอย่าไปสนใจเลยจ้ะเง็กจ๋า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยมันพวกกะเลวกะลาดทั้งนั้น
อะไร เผลอไม่ได้เฮ้ย พี่หมอ ยังไม่เสร็จ เพราะท่านคนเดียวเลยเนี่ย ทำไมไม่จองคิวให้เงกอะฮะ
เฮ้ย มันร้านกาแฟหรือสนามรบวะ
ร้านกาแฟ ชงธรรมดาไม่ได้ชงธรรมดาแล้วโลกมันไม่จกจำต้องเอาให้อะไรแปลกๆเห็นไหมเขามีอะไรไอติมลอยฟ้า
เอ็งก็ไต่เชือกแล้วก็ชงแล้วกันตีลังกาชง
ไต่เชือกแล้วก็ตีลังกาชงกาแฟ
เออ
ได้เดี๋ยวอ้วนจะลองทำดู
เออ
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วอันนี้นะที่สั่งนะ โอ้อันนี้แก่ไม่ใช่ของหนูไม่ใช่ของหนูของเป็นของตรงนี้เขา อันนี้ก็แก่แก่คู่เลย นี่แหละแก่ๆก็ต้องกินแก่ๆแหละ อันนี้นมชมพูนะของเด็กๆนมชมพูของลือรอแป๊บเดี๋ยวอ้วไปชงให้ อาสงวง
นะ
เมื่อไหร่ลือจะไปจากตรงนี้สักทีฮะ
โอ้โหไอ้เดี๋ยวมาทิม นี่ไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยนี่ลูกค้านะเว้ยฮะ สุภาพมีมารยาทกับลูกค้าหน่อยลูกค้าน่ะคือพระเจ้าเข้าใจไหม
โอ้ลูกค้าคือพระเจ้าอ้วคงจริงไม่ใช่ฝรั่ง
โอ้
ว่านับถือนี่เลยเง็กเสียงฮ่องเต้
ตายนับถือซะด้วย
นี่ตกลงจะไม่ไปใช่ไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่ถามจริงนะหรือสั่งกาแฟแก้วเดียวเนี่ยนั่งตั้งหลายชั่วโมงแล้วล้างอัวเนี่ยไม่ใช่สตาร์บัคนะจะได้ว่านั่งไปแล้วเร่ง
ทำไมไล่เป้าอย่างนี้ล่ะ
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
ใส่ยังอ่ะ
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4
มาจากไหนอ่ะ
ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
จังหวัดอะไร
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
โอ้นักร้องนิสัยยังไง
นักร้องคนซื่อ
ชื่ออะไรอ่ะ
สุรพลสมบัติเจริญ
เฮ้ย เนี่ยพอเล่นด้วยก็ฉีก
ฉีก
เอาเงี้ยพอแล้วพอแล้ว
อะไรมันผิดตรงไหนเนี่ยมานั่งเนี่ยใครมาห้ามตำรวจจับไหม
มันไม่จับหรอกแต่อย่างนี้นั่งแล้วสั่งแก้วเดียวนั่งไม่ไปไหนเลยโอ้โหว่าก็ซีดิอย่างนี้ไม่ไหวอะลูกค้าที่ไหนจะเข้าว่าเก๊กซิมนะบอกก่อนนะ
เก๊กซิมไม่รู้รู้จักแต่เก๊กฮวยถ้วยละบาท
นี่ยังมี
นี่ เองเนี่ยนะพอเรื่องไอ้ลูกสาวเองแม่อะไรเนี่ยคิดเรื่องลูกสาวเองแล้วก็มาลง ที่ลูกค้าทุกที
นี่หรือไม่ต้องพูดเลยนะทุกวันเนี่ยว่ายังสงสัยอยู่เลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนอยากให้รู้นะว่ามันอยู่ที่ไหนนะ
นี่ไอ้หงเอ็งแกล้งไม่รู้หรือว่ารู้หรือแกล้งไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหน
นี่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของครอบครัวได้ไหม
เป้า
โอ้ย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 ที่ไม่อยากจะให้ยุ่งเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ลูกสาวมีผัวเป็นหมอใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ออกมาจากกรอบได้ไงกุมารทอง
มีพูดให้มึงลีๆหน่อยนะเจ๊ปากให้มึงลีๆหน่อย
ก็เพราะว่าเฮียอยากให้ลูกสาวมีผัวเป็นหมอใช่ไหมล่ะ
นี่ถามจริง ปากเนี่ยจะเอาไว้กินข้าวไหมฮะ ฮะ นี่เห็นไหมนี่อะไรนี่กล้ามกล้าม เดี๋ยวรักให้ตายเลย
อ๋อเป็นงู
นั่นไง
เป็นงูเหลือมเหรอ
งูเหลือมอะไร
มึงรัดเขาให้ตายอ่ะ
นี่ส่องภาพไปเลยไม่ต้องพูดมาก
ผมสัญจรจากแดน
นี่ถามจริงจะส่องไปทำไมนักหนาเนี่ยฮะ เนี่ยไม่ใช่พระปลอมอย่างเดียวนะแว่งเนี่ยยังปลอมเลย
เอาอันนี้ ว่าไป
นี่จะไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งกับครอบครัวของอ้ว
นั่นไงเฮียเนี่ยเก่งแต่กับผู้หญิงกับเด็กกับคนชราเอ๊ะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเรียกว่าไอ้ลูกไง
นี่ปากเลียมาเรียกลูกไอ้อ้วนเริ่มโมโหแล้วนะเว้ย
ทำอะไรละจ๊ะไอ้ลูก
ตายขายกาแฟอยู่จ้าโอ้ย นี่ ว่าเป็นแล้วเรือเป็นอะไร
ก็เป็นไง
เห็นไหมตุ๊กหน้าจระเข้
เอาใจเย็นๆนะ มาหาเนี่ยมีเรื่องจะถามหน่อยโกเหี่ยว
โอ้โห เนี่ยนี่ตั้งแต่เล่นมามึงไม่โกกใครเลยโกกมึงคนเดียวเลยเนี่ย
นี่ไปทำอะไรมานี่คิ้วจะไปถึงขมับมันนะเราอะ ฮะ
กองขอสัญญาณ Wi-Fi หน่อยดิ
อะไรนักหนานี่ล้างว่าไม่มี Wi-Fi
เขียวๆอ่ะนั่นไม่ใช่ Wi-Fi เหรอ
นี่อันนั้นคือวัตถุ Wi-Fi ไม่ใช่ Wi-Fi
โอ้เหรอ
โอ้ย
เอ้ยทำไม
เอาไหมเอาเล่นใกล้ๆนี่เลยเอาไปเลยนี่สัญญาณจะได้ชัด
แหม
กลัวมันระเบิดกลัวมันระเบิด
ตั้งแต่เล่นกงเล่นกล้าแหมยกถังแก๊สโชว์สาว
ก็ไม่รู้อะนึกว่าของพ่อเปาที่ไหนนะมึงมาลองยกนี่หนักจริง
แหมวันนี้เห็นเอ็กต้าเยอะหน่อยเนี่ยเอาเชียวเต๋ นี่ โกเฮงโกเฮง
โกหง
เห็นนะพ่อมัน
ขอโทษโกง
มีอะไร
ถามอะไรหน่อยสงสัยไอ้ member ที่ไปเปิดล่าสุดที่ร้านทาราเนี่ยเท่าไหร่
25,000มึงมาถามทำไมยังไม่มีใครรู้ เอาเข้าเรื่อง
หมอเหน่งอะที่นั่งดูดวงอยู่ตรงเนี้ยหายไปไหนอะตายแล้วเหรอ
วังนี้หมอเหน่งไม่อยู่อะ
ไปไหนอะ
คงไปรับงานอื่นอะสิ
ใช่ เพราะไอ้นี่ไม่มีวันขาดอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าไม่มีงาน
เขารู้ว่าวังพุกเป็นของเราต้องไม่ให้ใคร
นี่แสดงว่าไปให้คิวอื่นเหรอเนี่ย
แสดงว่าที่อื่นจ้างแพงก็เลยไป
อ้าวเขาเลยลาทางเราเหรอ
มันไม่รู้ตัวด้วยนะ
ไม่รู้ด้วย
ว่าพี่เป็กมานั่งดู
มึง
พูดง่ายๆว่าสวยแล้ว
สวยแล้ว
มึงในตัวเสี้ยมเลยนะ
ไม่เลยเสี้ยมมึงต่อหน้ามันก็ดีรับหลังมันก็ว่าเราแบบนี้แหละ
ไลน์ไปบอกเลยเตรียมธูปเทียนแพอาเป็ดรออยู่
โอ้ยพี่เป็ดบอกไม่ต้องเต็มห้องกูหมดแล้ว
ไม่มีที่วางแล้ว
และไอ้พุธที่แล้วที่5 โมงแล้วขอออกก่อนนั่นอะไร
อ๋อไปงานของบริษัท
รอดไปรอดไป
โอ้ยเฮ้ยพอได้แล้วอย่านอกเรื่องนี่จะถามอะไรก็รีบถามอ้วไปเลยนะเวลาอ้วเป็นเงินเป็นทองนะเว้ย
เวลาไม่ได้เป็นนาฬิกาเหรอคะ
อ้าวตายแล้วอุ้ยทำไมตลกกันอย่างนี้ นี่คือตลกคณะอะไรอย่าบอกนะว่าคณะหมูกรอบมุกเก่าแล้ว
พวกเราคณะปลาเค็มแหละ นี่ ถามเนี่ยที่ไอ้ที่ตรงนี้ที่หมอเน่งมันเคยดูดวงอะตอนนี้ไม่อยู่แล้วแสดงว่าว่างแล้วสิ
ตรงนี้ว่างแล้วตรงนี้ว่างเลย
เฮ้ยอาโกอาโกขอร้องด้วยนะขอเช่าพื้นที่ตรงนี้ขายเสื้อผ้าได้ไหมจ๊ะ
โอ้นี่ลึกคิดถูกแล้วตรงเนี้ยนะทำเลดีฮวงจุ้ยดีมากเลยเอางี้นะให้เช่าเป็นเดือน เดือนละ50,000
ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยเห็นใครหล่อเท่าพี่มาก่อนเลยค่ะ
ว้าวพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ล้อเล่น
บอกตรงนี่นะนี่เขาแค่ลำไยแต่มึงอะลำต้นเลยลำต้นเลยนะ
หนูเล่นจีบพอจำชื่อ
เอาพ่อก่อนลูกเขายังไม่ได้ถามนะ